ดีใจที่มีวัน นี้ ดีใจที่ได้
เปิด หก คู่รักดาราดังที่คนอยากเห็นงานแต่งมากที่สุด อยากให้รั่นระฆังวิวาห์เร็วๆนี้ แต่ละคู่นั้นเติมเต็มความสุข คู่ที่ หก แก้มบุ๋มพีทคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคู่นี้ เรื่อง support คนรักก็คงต้องยกให้พี่พีทจริงๆค่ะ เพราะพี่พีทนั้นลงทุนสร้างเรือนหอกว่า หกสิบห้า ล้านบาท โดยพี่พีทบีบให้มีห้องไลฟ์สดและเลี้ยงน้องหมาให้แก้มบุ๋มโดยเฉพาะ แก้มบุ๋มก็ยังเคยเล่าอีกว่า ช่วงที่ไม่มีงานเงินเก็บกำลังจะหมดก็มีพี่พีทอยู่ข้างๆเธอ ทั้งๆที่พี่พีทมีตัวเลือกมากมายทำให้แก้มบุ๋มรู้เลยว่ารักดีๆมีอยู่จริง และเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็ดูมีความสุขมาก ถึงจะคบกันมานานพี่พีทก็ยังไม่เลิกเขินแก้มบุ๋มเลยค่ะ คู่ที่ ห้า พลอยเฌอมาลย์ โต้งทูพี จากเขาคือคนที่ผมปลื้มตั้งแต่เด็กๆในวันนั้นสู่เป็นแฟนกันแล้วครับในวันนี้ เปิดตัวคบไม่นานแต่โมเมนต์หวานเหมือนคบกันมา สิบ ปี แถมมัมพลอยยังดูแลดีตามไปให้กำลังใจโต้งขึ้นเวทีแทบจะทุกครั้ง อยู่ด้วยกันก็จะได้เห็นพลอยในลุคเชฟสาวหรือแม่บ้านที่รักของโต้งอยู่บ่อยๆ เป็นคู่รักนัก support และศีลเสมอกันมาก ถึงแม้ทั้งคู่จะคบกันได้ไม่นาน แต่เพราะความเข้ากันดีแฟนๆจึงแห่เชียร์ให้ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันในเร็ววันค่ะ คู่ที่สี่ มาริโอ จันจิ ที่คบกันมานานกว่า แปด ปีและได้ฉายาว่าเป็นคู่รักนักเข็นรถ เป็นที่รู้ดีว่ามาริโอนั้นหลงไหลในรถโบราณอย่างมากขับไปซ่อมไป รถเสียบ่อยและคนที่เข็นก็คือจันจิ และจันจิก็ไม่เคยบ่นแถมสนับสนุนเขาด้วย จันจิออกโรง confirm ว่ามาริโอเป็นพระเอกที่หล่อเหมือนเดิม เรียกได้ว่ามาริโอนั้นโชคดีสุดๆเลยล่ะค่ะ ที่มีแฟนรักและ support เราได้มากขนาดนี้ จนแฟนๆรอฟังข่าวดีจากทั้งคู่อยู่นะคะ คู่ที่ สาม อาเล็ก โบ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่นิยามคำว่าธรรมชาติมากเวลาอยู่ด้วยกัน แม้กระทั่งตอนทำอาหารพวกเขาก็ยังสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับคนดูได้ จนอาเล็กยกให้โบเป็นเหมือนท้องฟ้าของเขา ที่ทั้งสดใสสวยงาม แถมยังเป็นกำลังใจดีๆ คอยไปเชียร์และ support แฟนไม่ห่างเลยล่ะค่ะ ส่วนอาเล็กก็คืออบอุ่นและละมุนกับแฟนมาก จนแฟนคลับอยากเห็นอาเล็กมีข่าวดีตามเพื่อนๆไปอีกคนด้วยล่ะค่ะ คู่ที่สอง นายณภัทร ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังสิ้นสุดทางเพื่อนสู่แฟน นายใบเฟิร์นก็ปล่อยโมเมนต์หวานไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ ให้แฟนคลับได้แอบถ่ายเล่น ทำให้รู้ว่าเวลาที่ทั้งสองอยู่ด้วยกัน นาย take care ใบเฟิร์นดีแค่ไหน แถมนายยัง support แฟนมาก เป็นเบื้องหลังรูปสวยๆใน ไอ จี ของใบเฟิร์น เป็นตากล้องที่หล่อและยังถ่ายรูปสวยสุดๆ เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก ขนาดเขาแค่กินข้าวด้วยกัน ทำไมเราดูไปยิ้มไป คู่ที่หนึ่ง มิ้นท์ ภูผา เป็นคู่รักมาราธอนยาวนานกว่า สิบเอ็ด ปี แต่ไม่เข้าสู่ประตูวิวาห์ตามเพื่อนๆไปสักที จนแฟนๆแห่เชียร์อยากเห็นภูผาคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว มิ้นท์บอกไม่รีบเพราะอยากให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติยังมีความสุขกันดี และถึงจะคบกันมานาน แต่ก็สัมผัสได้ถึงความเสมอต้นเสมอปลายของทั้งคู่ มีโมเมนต์หวานออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด และภูผาก็ยังตามใจมิ้นท์สุดๆ เห็นได้จากที่ทั้งคู่มักจะออกทริปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆด้วยล่ะค่ะ